อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ วันนี้สุขศึกษาชั้นป.2 นะคะ เรามาเรียนเรื่องความสำคัญของเพื่อนนะคะ เราทุกคนนะคะที่อยู่บนโลกใบนี้นะคะ ก็ล้วนแต่มีเพื่อนทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่มีจำนวนมากจำนวนน้อยนะคะ เราก็เรียกว่าเพื่อนเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อนที่เรานะคะอยู่โรงเรียนด้วยกัน เพื่อนที่อยู่ที่บ้านนะคะ หรือญาติพี่น้องของเราเราก็เรียกว่าเพื่อนได้เช่นกันใช่ไหมคะ เพราะว่าเรานะคะจะเล่นกันเพื่อให้ความเกิดความสนุกสนานเนาะ ดังนั้นนะคะเรามาดูว่าความสำคัญของเพื่อนนั้นเป็นอย่างไรนะคะ และเราจะต้องเห็นความสำคัญของเพื่อนหรือเปล่านะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ความสำคัญของเพื่อนนะคะ คุณครูตกไม้เอกตัวหนึ่งเนาะ ความสำคัญของเพื่อนคืออะไรคะ คุณค่าของการมีเพื่อนเราทุกคนนะคะ ล้วนแต่มีเพื่อนกันทั้งนั้น คนเราไม่สามารถที่จะอยู่คนเดียวได้บนโลกใบนี้ใช่ไหมคะ ในสังคมของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสังคมที่โรงเรียน สังคมที่บ้านนะคะ หรือสังคมเพื่อนที่อยู่บริเวณรอบๆบ้านเรานะคะ เราก็ต้อง มีเพื่อนใช่ไหมคะ เราไม่สามารถอยู่คนเดียวได้ใช่ไหมคะ ทุกคนเกิดมาควรมีเพื่อนไว้คอยพูดคุย หรือทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน เพื่อนนะคะ จึงมีความสำคัญดังต่อไปนี้นะคะ ความสำคัญของเพื่อน 4 ข้อหลักๆเลย เราเป็นเพื่อนกัน เราผูกมิตรกัน เรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เราพูดคุยกันได้นะคะ เรานะคะมีใจที่รักกันนะคะ รักกันแบบเพื่อนนะคะ คอยพูดคุยกันทำกิจกรรมต่างๆ เราก็จะเกิดความรัก เกิดความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะ เราจึงเรียกว่านี่แหละเป็นเพื่อนกันนะคะ พูดคุยกันซักถามกันเรื่องที่เราอยากรู้ เรื่องที่เรามีข้อสงสัย หรือเรื่องที่เราไม่รู้แก้ไขไม่ได้ เพื่อนก็สามารถที่จะพูดคุยกับเราเพื่อให้เรานั้นเกิดความสบายใจได้ เราลองสังเกตดูว่าในห้องเรียนเรานั้น เรามีเพื่อนเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ ในห้องเรียนของเรา 17-18 คนใช่ไหมคะ ห้องเรียนของเรามีเพื่อนร่วมห้องเยอะ แต่ความสัมพันธ์ของเพื่อนเรานั้นจะไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่ เพราะว่าเรานะคะจะมีเพื่อนสนิทอยู่ใช่ไหมคะ เห็นความสำคัญอยากจะพูดคุยกับเพื่อนคนนั้นมากกว่า อยากจะพูดคุยกับเพื่อนคนนี้มากกว่า นั่นแหละคือความสำคัญของเพื่อนที่เราเห็นว่าเพื่อนคนนั้นสำคัญแก่เรานะคะ ดังนั้นนะคะ การเป็นเพื่อนกันก็คือความสำคัญ พูดคุยกันซักถามกันก็นี่คือความสัมพันธ์ของเพื่อนเช่นเดียวกันนะคะ ให้คำปรึกษาคอยช่วยเหลือเราซึ่งกันและกัน คอยช่วยเหลือเรา เราก็ช่วยเหลือเพื่อนนี่แหละค่ะ คือความสำคัญของการที่คนเรานั้นมีเพื่อนอยู่ ในสังคมถ้าเรามีเพื่อนอยู่นะคะ เราก็จะอุ่นใจว่าเลยคะ เราสามารถพูดคุยกับคนอื่นได้ พูดคุยกับเพื่อนเมื่อเราไม่สบายใจ เพื่อนจะคอยให้คำปรึกษาเราให้กำลังใจอยู่เสมอ และเราก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อน เช่นเวลาทำงานกลุ่ม ถ้าเรามีกลุ่ม มีเพื่อนอยู่หลายๆคนนะคะ ความคิดของเราเราคิดว่ามันดีแล้วใช่ไหมคะ แต่หากถ้าเราเปิดใจฟังความคิดเห็นของคนอื่นอีกสักนิดนึงนะคะ เราจะรู้ว่าการที่เราแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนั้น จะให้อะไรคะ จะให้สิ่งที่ดีมากกว่าที่เรานั้นอยู่คนเดียว ดังนั้นนะคะ ความสำคัญของเพื่อนก็คือการที่คนเรามีเพื่อนอยู่นั่นแหละคือคุณค่าของมีคนข้างๆอยู่ข้างๆตัวเรานั่นเองนะคะ ทุกคนมีเพื่อนก็เก็บเพื่อนตัวเองไว้ให้ดี ไม่ใช่เก็บใส่กระเป๋านะคะ แต่เก็บรักษาน้ำใจซึ่งกันและกัน นี่แหละคือความสำคัญของความเป็นเพื่อนนะคะ เราต้องรักกันผูกมิตรการพูดจาดีต่อกันนะคะ นี่แหละคือถือจะเห็นว่า คุณค่าของเพื่อนอยู่ที่เรานะปฏิบัติตนซึ่งกันและกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ปฏิบัติตนดีต่อเพื่อน เพื่อนก็จะปฏิบัติตนดีต่อเรานะคะ ต่อไปการปฏิบัติตนเป็นเพื่อนที่ดีแน่นอนค่ะ เพื่อนมีความสำคัญกับเราใช่ไหมคะ ในสังคมของเราในโรงเรียนของเราเราต้องมีเพื่อน เราอยู่คนเดียวได้ไหม รู้สึกอ้างว้าง เคว้งคว้างมากๆ ไม่รู้จะพูดคุยกับใครอึดอัดไปหมดทำอะไรก็ไม่ถูกใช่ไหมคะ นั่นแหละเราจึงต้องการเพื่อน เราจึงควรปฏิบัติตนเป็นเพื่อนที่ดีก่อน เราเป็นคนที่ดีก่อน เป็นแบบอย่างที่ดีก่อน แล้วคนที่ดีแบบเรานั้นจะเข้ามาในชีวิตของเรา เพื่อนที่เป็นเหมือนเราก็จะเข้าหาเรา เพื่อให้เป็นที่ยอมรับกับกลุ่ม และอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ เรานะคะ หากเราเป็นคนหนึ่งที่นิสัยไม่ดี แต่ มีเพื่อนในห้องที่นะคะ ที่ มีอยู่หลายๆกลุ่ม แต่เรานะคะจะอยู่ในกลุ่มไหน จะอยู่ในกลุ่มคนที่ดี เขาก็ไม่รับเรา เพราะว่าเรานั้นยังทำตัวไม่ดี ดังนั้นเราต้องปรับตัวเองก่อนนะคะ เรานะคะจะต้องเป็นที่ยอมรับ เราต้องปรับตัวเองก่อนว่า ก่อนเราจะเข้าไปอยู่ในสังคมของเพื่อนนั้น เราต้องทำตัวเองให้ดีก่อน เพื่อที่จะอยู่ร่วมกันได้กับเพื่อนคนอื่นๆนะคะ ดังนั้นทุกคนจะต้องปรับเปลี่ยนนิสัยตัวเอง ใครมีข้อเสียอะไร ก็ปรับก่อน ก่อนที่จะไปอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ เพราะว่าในสังคมเรานะคะ เราไม่สามารถใช้นิสัยของตัวเอง ที่ใช้ที่บ้านมาใช้ที่โรงเรียนได้ มาใช้ในสังคมของเราได้ โอเคไหมคะ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนั้นกับเพื่อนสามารถทำได้ง่ายๆนะคะ เพียงแค่เราลองปรับตัวเองซิว่าเรานั้นไม่ดีตรงไหน เราก็ปรับตัวให้เรานั้น ปฏิบัติตนอย่างนั้นน้อยลงนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะมีเพื่อนที่ดีอย่างที่เราหวังได้นะคะ เพื่อนนะคะ เห็นความสำคัญของเพื่อนแล้วใช่ไหม แล้วปฏิบัติตนอย่างไรล่ะ ช่วยเหลือเพื่อนค่ะ เราช่วยเหลือเพื่อนเมื่อเพื่อนมีปัญหา นะคะ เพื่อนไม่มีดินสอไม่มียางลบ เราก็ให้เพื่อนยืมหน่อยแล้วกันใช่ไหมคะ เพื่อนขาดอุปกรณ์การเรียนบางอย่าง2อย่าง แล้วก็ให้เพื่อนยืมก่อนละกัน แต่เพื่อนที่ยืมนั้นก็ต้องคืนให้กับเจ้าของด้วยใช่ไหมคะ หรือบางคนนะคะเก่งวิชาคณิตศาสตร์มากๆ ก็แบ่งปันความรู้ช่วยแชร์ค่ะ ช่วยเพื่อนทำการบ้าน แต่ไม่ใช่ว่าช่วยเขียนนะ คือแค่ช่วยให้เพื่อน อธิบายให้เพื่อนฟังว่าคุณครูให้ทำอะไร เธอไม่เข้าใจตรงไหน เราก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้ นี่แหละ ถ้าสมมติว่าเราอยู่คนเดียวเราไม่มีเพื่อน เราจะขอความช่วยเหลือจากใครใช่ไหมคะ ในยามจำเป็นนั้น เมื่อเราจำเป็นที่จะต้องขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น แล้วเราไม่มีเพื่อนอยู่ข้างๆ หนูคิดว่าเราจะขอความช่วยเหลือจากใครได้ก็ไม่มีใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็ต้องปฏิบัติกับเพื่อนให้ดีก่อนนะคะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับเพื่อนทุกคนนะคะ ไม่เลือกด้วย ถึงแม้ว่าเราจะไม่สนิทกันแต่ว่านั่นก็คือเพื่อนเรานะคะ พูดจาดีต่อกัน ไม่พูดจาโมโห ไม่พูดจาหยาบคายใส่กัน เพราะว่าคนที่รู้สึกว่า คนที่ได้รับคำพูดไม่ดีจากเรา คนที่ได้รับคำพูดในสิ่งที่ไม่ดีจากเรานะคะ เขาก็จะรู้สึกว่าน้อยใจว่าทำไมเพื่อนพูดคุยกับเขาไม่ดี ดังนั้นนะคะ เราต้องปรับตัวเองก่อน พูดจากับเพื่อนด้วยถ้อยคำที่สุภาพไพเราะอ่อนโยน แล้วเพื่อนก็จะปฏิบัติตนแบบนั้นกับเราเช่นเดียวกันนะคะ ไม่แกล้งหรือทำร้ายเพื่อน ให้ได้รับบาดเจ็บหรือทะเลาะกัน ทะเลาะวิวาทกันก็ไม่ได้ แย่งของเล่นกันก็ไม่เอานะคะ แต่ทำให้เกิดอะไรคะ เกิดการแตกแยกในห้องเราได้นะคะ ไม่ส่งเสียงดังขณะที่เพื่อนนั้นกำลังเรียนอยู่ ขณะที่เพื่อนทำกิจกรรม ไม่มีการรบกวนเนาะ เพราะว่าถ้าเรารบกวนเพื่อนก็อาจจะไม่ชอบขี้หน้าเราได้นะคะ รู้จักชื่นชมและยินดีกับเพื่อนเมื่อเพื่อนได้ดีและมีความจริงใจ ซื่อสัตย์ไม่พูดโกหกต่อกัน เพื่อนทำดีเราก็มาชาอัลลอฮ์ เพื่อนให้ของเราเราก็อัลฮัมดุลิลละห์ที่มีเพื่อนที่ดีแบบนี้ใช่ไหมคะ เราต้องมีความจริงใจซึ่งกันและกันพูดแต่ความจริงไม่พูดโกหกไม่ปิดบังความจริงกับเพื่อน เพราะว่าถ้าเพื่อนรู้ภายหลังแล้วเพื่อนจะน้อยใจได้ว่าทำไมเธอต้องโกหกเราด้วยใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ การปฏิบัติตนง่ายๆเมื่อกี้มีกี่ข้อนะ 6 ข้อใช่ไหมคะ คือช่วยเหลือเพื่อน มีน้ำใจต่อเพื่อน พูดจาให้ดีใช่ไหมคะ ไม่แกล้ง ไม่ส่งเสียงรบกวนเพื่อน และก็ชื่นชมเพื่อนขณะที่เพื่อนได้นะคะ ได้สิ่งที่ดีนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราทำตัวเองให้ดีก่อน และเราก็สามารถที่จะดึงดูดคนที่เหมือนเรานั้นเข้ามาหาเราแล้วก็เป็นเพื่อนกับเราได้นะคะ ดังนั้นนะคะ ความสำคัญของเพื่อนเป็นยังไงบ้างคะ ความสำคัญของเพื่อนหนูเห็นคุณค่าของเพื่อนหรือยัง ในห้องเรียนเราคิดดูถ้าเรานะคะ นั่งกัน6คนแบบนี้ทั้งหมดนี้คือเพื่อนเรา แต่คนนี้ คนนี้ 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 เราไม่อยากคบด้วย เราอยู่คนเดียว เราเก่งอยู่คนเดียวคือนี้คือเรา เราไม่อยากคบใครเลย และหนูคิดว่าเวลาเราเดือดร้อนเราจะขอความช่วยเหลือจากใคร แน่นอนค่ะ เราต้องขอความช่วยเหลือจากนี่แหละ 5 คนนี่แหละ ใช่ไหมคะ เวลามีงานกลุ่มกิจกรรมกลุ่ม หนูจะอยู่คนเดียวได้ไหม ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นความสำคัญของเพื่อนนั้นก็มีอยู่ทุกๆที่นะคะ มิตรภาพของเรากับเพื่อนนั้นจะอยู่จนตลอดไปเลย ถ้าเราปฏิบัติตนดี ปฏิบัติ พูดจาดีซึ่งกันและกันนะคะ ดังนั้นนะคะวันนี้นะคะ วิชาสุขศึกษาชั้นป .2 เรื่องอะไรคะ เรื่องความสำคัญของเพื่อนคุณครูคิดว่าป .2 นะคะ ก็จะรักเพื่อนมากขึ้น เห็นความสำคัญของเพื่อนมากขึ้นเนาะคุณครูขอมอบหมายงานนะคะ วิชาสุขศึกษาในหน้าที่ 61 เป็นแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดหน้าที่ 61 นะคะ กิจกรรมที่ 2 นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ มีอยู่ 2 ข้อใหญ่นะคะ อินชาอัลลอฮ์ทุกคนนะคะ จะทำให้เรียบร้อยเนาะวันนี้นะคะ วิชาสุขศึกษาชั้นป .2 คุณครูขอจบเรื่องความสำคัญของเพื่อนเพียงเท่านี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ